สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง 7447 take to travel หลังจากเราเที่ยวเขื่อนกันเรียบร้อยถ่ายรูปกันเรียบร้อย เราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว ดูนะครับว่าเราจะเดินทางกลับทางไหน ไม่ได้กลับจะไม่กลับทางเก่านะครับ จะกลับทางวัดโบสถ์นะครับ ไปทางคันทรงนะครับ ไปทางเส้นวัดโบสถ์นะครับ เส้นวัดโบสถ์ชาติการนะครับ ตามกันไปเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูที่เข้ามาติดตามนะครับ คลิปเที่ยวเขื่อนนี่หลาย EP มากเลยครับ ถ่ายแบบละเอียดยิบเลย ให้เห็นกันแบบ ใครเดินทางตามผมเนี่ย มาถูกต้องแน่นอนครับ ถนนยาวๆครับนนบ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอดแลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง ไปครับไปกันยาวๆวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากไม่มีฝนแน่นอนครับ เราตั้งปฏิภาณไว้ว่าวันนี้เราจะไม่เจอฝนนะครับ เราขี้เกียจล้างรถ คนก็มีคนขึ้นมาอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาเที่ยวหรือเขาจะไปบ้านเขานะครับ ดูนะครับว่าเราจะมีที่จอดที่ไหนมั่งนะครับ โอ้รู้สึกว่าซ้ายมือเราเห็นแล้วครับ ว่าเป็นที่ถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวเราจอดถอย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 แวะเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับแวะไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าตรงนั้นมันคืออะไรครับ รู้สึกว่าจะมีป้ายบอกอยู่นะครับ ถอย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 ไม่มีรถสบายสบายถอยได้เลย นั่นไงมีนั่นไง เป็นจุดชมวิวผานาคราชนะครับตรงนั้นนะครับ แล้วมี ถ้ำ พญานาคราชด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปถ่าย รูป ลงช็อตวิดีโอนะ ลงไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว ค่อยไปต่อ หลังจากเราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปต่อกันนะครับ ขับกันไปยาวๆเลยครับ ทางดีมากครับเส้นนี้ ดีตลอด เส้นเลยครับ แทบไม่มีหลุมเลยครับไม่มีหลุมเลยก็ว่าได้ครับโอ้วิวข้างหน้าสวยมากเลยครับนน วิวหลักล้านเลยนะเนี่ย สันเขาแนวสันเขานั่นครับโอ้อย่างสวยงามครับ ลงไปถ่ายเช็คอินดีไหมนี่ เป็นทางลงเขานะครับตรงนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังนะลงเขา ยาวๆเหมือนกันนะครับนี่ ผมต้องใช้เป็นเกียร์3นะครับ ใช้เกียร์แมนนวลแล้ว นี่มีป้ายบอกว่าข้างหน้าสามแยกไปไหนวะ เดี๋ยวดูว่าไปไหนครับ ข้างหน้าไปไหน เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูดีไหม แวะเข้าไปสักหน่อยเนาะมาแล้วไหนๆก็มาแล้ว โอ้ มีป้อมตำรวจด้วย แสดงว่าข้างในต้องมีอะไรดีแน่ๆ เราไปดูไหม ไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้นว่ามีอะไรข้างใน ถ้าไม่มีเราก็ออกมาเนาะไม่เห็นต้อง อะไรเลย ตรงนั้นคือหน้าที่แต่ตรงนี้ก็คือหัวใจ โอ้สะพานครับมีสะพาน แล้วเราจะได้มองเห็นอะไรอ่ะโอ้สะพานใต้เขื่อนนะครับ เรามองขวามือเรานี่ครับซ้ายมือเรานี่ครับ ถ้ามองไปก็จะเป็นสันเขื่อนเนาะเห็นสันเขื่อนเนาะ เห็นสันเขื่อน เดี๋ยวจะเอา อีกเครื่องถ่ายให้ดูแล้วมา แนบขึ้นแนบคลิปให้ดูนะครับเนาะ ก็น้ำตอนนี้ก็น้ำแดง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  หน้าฝนเนาะน้ำก็จะแดง ไปครับไปกันยาวๆ ไปดูข้างในนั่น มีอะไรมั้ง ไม่มีอะไร อ๋อเป็นอุทยานแควน้อยตรงไป เลี้ยวซ้ายนี้ก็จะไปที่ทำการ เขื่อนนะครับ โอ้ไม่มีอะไรมีรปภ.ด้วยมีคนเฝ้าด้วยนะเนี่ย นู่นทางไปอุทยานข้างในนะครับ แต่เราคงไม่ไปเนาะกลับดีกว่า เลี้ยวรถตีรถกลับเลย ไปกันเลยครับ กับพิษโลกเก็บกับพิษโลกบ้านเรา ไปกันยาวๆ ขอบคุณ FC นะครับที่คอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิป บ๊ายบายไปแล้วครับ